สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวท่องตามนะครับ ฤาษีนาง
ฤาษีนาง
ปัจจุบัง
ปัจจุบัง
โลเก
โลเก
สัพพติ
สัพพติ
วินัมปิ
วินัมปิ
สันตะมัง
สันตะมัง
มหาทายัง
มหาทายัง
มหายานัง
มหายานัง
ทาตัง
ทาตัง
โลกัสสา
โลกัสสา
นีนะเม
นีนะเม
ภูเม
ภูเม
นานีนะ
นาเนนะ
สังสันติ
สังสันติ
สัพพุยะ จิตติทัง ขอความทุกท่านเลยนะครับ กราบไหว้อธิษฐานขอพรเต็มที่เรามารอบแรกนะครับ เพื่อที่จะมากราบไหว้พระธาตุอินทร์แขวน ถวายกระดิ่งทองเปลวนะครับ ปิดทองกัน เพราะฉะนั้นเต็มที่กันก่อนถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมค่อยรับทองเปลวกับกระดิ่งจากที่สุภาพสตรี หรือถ้ามีพี่ผู้ชายมากับแล้วก็ฝากกับพี่ผู้ชายเข้าไปครับไปปิดทองให้นะครับ ตอนที่พี่ผู้ชายเขาเข้าไปปิดทองอยู่ครับนะครับ ไปขอกระดิ่งให้อยู่สุภาพสตรีครับ นั่งสมาธิรอกันแป๊บหนึ่งก่อนครับ เสร็จแล้วค่อยไปที่อื่นกันต่อนะครับ อธิษฐานตามสบายครับไม่ต้องรีบรอจนที่ท่านที่สุดท้ายครับ จะรอรับทองเปลวกับกระดิ่งเข้าไปถวายให้ครับ กระดิ่งไปปิดทองให้อยู่ครับพี่ผู้หญิงนั่งรอกันก่อนก็ได้นั่งสมาธิรอกันก่อน มีพี่ผู้ชายมากับแล้วก็ฝากเข้าไปก็ได้ครับ เชิญพี่ผู้ชายเข้าไปปิดทองครับไปปิดเองครับพี่ผู้ชายเข้าไปปิดทอง